เพิ่งรู้นะเนี่ยว่าตอนนี้เราสามารถทำ HIFU ปรับหน้า V-shape เองได้ง่ายๆที่บ้าน
ด้วยเจ้าเครื่อง Sally Skin Mini HIFU ทรี
แต่จริงๆ เขาไม่ได้ทำได้แค่ HIFU อย่างเดียวนะคะทุกคนเพราะว่ามาด้วยกัน สาม โหมดเลยโหมดแรกที่เราพูดถึงก็คือ
โหมด
HIFU กดปุ่ม
กด
M หนึ่งรอบก็จะเปลี่ยนเป็นโหมด อาร์ เอฟก็ยังมีโหมด
และ
อี เอ็ม เอส ด้วยนะคะ ที่สำคัญเลยสามารถปรับความแรงได้ถึง
ที่
ห้า ระดับจะมาใช้ให้ดูเลยว่าแต่ละโหมดเนี่ยช่วยเรื่องอะไรบ้าง
เดี๋ยว
ก่อนอื่นใดต้องทำความสะอาดผิวให้พร้อมหน้าให้แห้งแล้วก็ก่อนทำอย่าลืมลงเจลครีมนะคะ
ซับ
เราจะมาเริ่มโหมดแรกที่โหมด HIFU นะคะทุกคนบอกเลยว่าบิวชอบมากๆจะส่งพลังงานคลื่นอัลตราซาวด์ลงลึกถึงชั้นผิว
เขา
SMAS ทำให้หน้าของเราเนี่ยยกกระชับ
ทำ
แล้วก็เก็บแก้มห้อยแก้มย้อยหรือร่องแก้มต่างๆ ได้ดีมาก ช่วยลดริ้วรอยแล้วก็ทำให้หน้าของเรา
มาก
V shape นั่นเองค่ะนวดโหมดละ
นวด
สิบ นาทีนะคะ ตัวเครื่องจะจับเวลาแล้วก็เปลี่ยนโหมดให้เราเองในโหมด
ใน
อาร์ เอฟ ก็จะช่วยในการขจัดเซลลูไลท์เลือดไหลเวียนได้ดีแล้วก็ผิวเปล่งปลั่งโหมดสุดท้ายก็คือ
ทำให้ และหมด
อี เอ็ม เอส ตัวนี้นะคะ จะช่วยให้ผิวหน้าแข็งแรงให้ใบหน้าของเราเนี่ยดูอ่อนเยาว์ขึ้น
ช่วย
บอกเลยค่ะทุกคนว่ามันเลิศมากผลตั้งแต่ครั้งแรกที่ลองทำเลยว่าหน้ามันดูยกกระชับขึ้นแล้วก็ผิวดีขึ้นมากมีเครื่องนี้ก็ไม่ต้องพึ่งคลินิกแล้ว
เห็น แค่